ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคา บิตคอยน์ กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนวันนี้นี่ก็เป็นเช้าวันจันทร์นะครับ อีกไม่ถึงชั่วโมงนะครับก็จะปิดแท่ง วีคแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เราคิดกันไปนะว่ามันจะลงนะปรากฏว่า เมื่อวานนะครับเนาะพูดระเบอร์แล้วนะเพิ่งตื่นครับเมื่อวานนะครับก็คุยกันไปว่าตรงนี้มันเป็นจุดเลือกทางนะครับมันมีโดจิเกิดขึ้นหวยมันออกได้ทั้งสองด้านนะไม่ว่าจะเป็นด้านขึ้นหรือด้านลงนะครับทีนี้นะครับตอนนี้นะมันเลือกเป็นด้านขึ้นนะเพื่อนเมื่อลองสังเกตดูแท่งเดย์วันนี้นะครับนี่มันเป็นแท่งเขียวนะครับก็ ผมก็เลยมโนขึ้นมาว่าเฮ้ยมันก็หรือว่ามันจะขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงอยู่นะครับ ก็หลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะก็เดี๋ยวจะทยอย ค่อยๆกดซื้อนะครับในมุมผมนะก็ย่อลงมาซื้อย่อลงมาซื้อละนะครับมันดูแบบ มีความเป็นไปได้สูงว่ามันอยากจะขึ้นแล้วจริงๆนะครับโอเคอันนี้ก็เป็น strategy ของตัว Time Frame Day นะครับก็ค่อยๆทยอยซื้อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับ Stochastic นะครับก็เด้งขึ้นมาอยู่ประมาณสัก27นะครับเช้านี้ปิดนะผมว่าน่าจะไปแถวๆ40นะครับโดยประมาณนะครับ แท่งก็จะออกแนวเป็นแบบโซนๆแท่งนี้นะครับ ไม่แน่นะตอนปิดแท่งอาจจะปื๊ดขึ้นไปเขียวเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเชื่อว่านะครับในแท่งนี้นะมันไม่ได้เขียวมากหรอกนะครับแล้วมันก็คงย่ออยู่ในโซนประมาณสัก 62,000 นะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูแท่งวีคกันนะครับแท่งวีคนะครับถ้าปิดประมาณนี้เนี่ยจัดว่าดีอยู่นะครับไม่เลวร้ายนะครับก็ มันจะเป็นหางที่แบบ ค่อนข้างยาวนะครับ ก็เรามาลุ้นกันดูนะอาทิตย์หน้าผมว่ามีสิทธิ์เขียวนะ รอบนี้นะ ก็เก่งๆไว้ว่ารอบหน้าน่าจะเขียวนะครับก็ลองลุ้นกันดูนะครับ โอเคอันนี้นะครับก็จะเป็น ตัว Bitcoin นะครับใน Time Frame Day ผมว่าก็ทยอยเริ่มรับได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีรูดลงอะไรยังไงบ้างนะครับก็เนี่ย timing นะครับอยู่ในช่วงประมาณ 2-3 วันที่จะถึงเนี่ยอาจจะมีรูดลงเล็กๆน้อยๆนะครับก็ ผมก็คงจะทยอยรับนะครับในส่วนนี้นะครับ อันนี้เป็นของ Bitcoin เดี๋ยวมาดู 4 ชั่วโมงกันนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะ Time Frame Day มี Indie อะไรบ้างโอเค Time Frame Day จะประมาณนี้นะครับ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ4 ชั่วโมงนะครับก็ ลงมา ต่ำ50 นิดนึงนะครับ แล้วก็ดีดขึ้นเลยนะเพื่อนตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งของเมื่อวานนี้นะครับ ก็กลับทิศนะ วิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเช้านี้ประมาณสักแท่งประมาณตี 3ได้นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็มันก็ออกแนวเป็นเหมือน hammer ลงนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นเช้าของแท่งที่จะปิดเช้านี้นะครับ ดูมันมีความสู้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะตอนปิดนะ ไม่ใช่แบบอีก 30 นาทีตอนอัดคลิปเนี่ยรูดลงมาเป็นแท่งแดงนะ <laughs> ถ้ามันปิดแท่งแดงไม่ดีนะ แต่ถ้า 4 ชั่วโมงปิดเป็นแท่งออกเขียวๆเงี้ย ผมว่าดีนะครับ โอเค 4 ชั่วโมงคงบอกได้แค่ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ ถามถึงสัญญาณซื้อตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีนะครับ ก็คือมีไปโซนนี้ไปทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนาะทีหนึ่ง ตรงนี้เป็นคือแอ่งตรงนี้ยังไม่มีลงมา oversold สักครั้งเลยนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมเปิดอินดี้ให้ดู อินดี้ Sto นะครับ ตัวเขียวๆอันนี้เนาะ มีสัญญาณซื้ออยู่โซนนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ ก็ ยังถือว่าเป็นการยก low ของตัว 4 ชั่วโมงอยู่นะครับ ลูกขึ้นลูกนี้ ลูกขึ้นลูกนี้ ลูกนี้นี่คือมีแบบไหลๆหน่อยนะครับ ก็คิดว่า แนวโน้มนะ น่าจะขึ้นไปต่อได้ น่าจะ break high อยู่นะครับ สงสัยตุยๆอยู่ว่าตรงเนี้ย A ตรงนี้นะครับ แล้วพอ B เนี่ยมันจะ break high นะครับ แล้วก็ C ลงมาตรงเนี้ยลงมาย้ำฐานแถวๆสัก 62,000 โซนๆตรงนี้แหละนะครับ ผมเดานะ อันนี้ผมเดา แต่ว่าดูจากชุดขึ้นมันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวมาดูใน 1 ชั่วโมงกันต่อนะครับ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ สัญญาณ มันก็ สวยงามประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือนี่นะ ยก low ลูกนี้ ลูกนี้นี่ break high อีกทีหนึ่งด้วยนะ ก็คือ รอบนี้นะครับ ถ้าย่อลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือลงมาจิ้ม oversold ตรงนี้นะครับ ก็จะต้องกดแบบเข้มๆแล้วนะครับ ในมุมผมนะ อันนี้ก็คือ ชุดนี้เป็นชุดลูก2นะครับ ก็คือ ชุดนี้ขึ้นไป A ตรงนี้ B ตรงนี้ C X หรือเปล่านะครับ หรือ 1 2 3 4 5 อันนี้ผมว่าไม่น่าใช่นะครับ ก็ไม่แน่นะ แต่ก็คิดว่าไม่น่าใช่นะครับ ยังมองว่าชุดตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นชุด A ตรงนี้ชึกชึกชึกตรงนี้ B แล้วตรงนี้น่าจะเป็นคลื่นชุด C นะครับ ขึ้นไปนะครับ แต่ทีนี้ C นะครับ ผมลุ้นนะครับว่าให้ตัว 1 ชั่วโมงนะครับ สโตลงมาจิ้มต่ำก่อน 1 2 3 4 5 นะ ขอเป็นท่าประมาณนี้นะครับ วาดแล้วไม่ค่อยสวยเลยเนาะ เดี๋ยวลบใหม่ <laughs> เอาใหม่นะ ตัวนี้จะเป็น A B ตัวนี้นะครับ ขึ้นไป C ตรงนี้จึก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 ตรงนี้ขอเป็นท่าประมาณนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะลงมา oversold ให้เรากดซื้อตรงนี้สักทีหนึ่งไหมนะครับ ถ้ามีจิ้มลงมานะ ผมจะจัดเลยจัดเต็มนะครับ ตัวนี้นะ ก็อันนี้เป็นการเดานะ มโนกราฟนะครับ โดยทรงก็จะประมาณนี้นะครับ จริงๆเมื่อวานก็ ตี trend line ตรงนี้ไว้นะครับ แอบนะ แอบเข้าไปแล้วนะ ตอนประมาณเนี้ยสักประมาณทุ่มสองทุ่มตรงเนี้ย ตอนมันก็ร้องนะ มันก็ร้องเตือนอยู่นะครับ ก็ ยิงขึ้นไปนะ ตอนนี้ซื้อไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ break trend line ตัวนี้นะครับ ผมก็มองเป็น ABC อย่างนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราลองไปตีเป้าดูว่าเอ้ยมันวิ่งไปแถวไหนได้บ้างนะครับ ก็มองชุดนี้ครับขึ้นไป A A B C ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ตีประมาณนี้นะครับ โดยประมาณก็ขั้นต้นนะครับ 64,300 นะครับ โซนนี้นะ น่าสนใจนะครับ ก็คือเข้าตอนไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่า cut เนี่ยจะอยู่ตรงประมาณ 61,500 อ่ะ โดยประมาณนะครับ ตรงนี้นะ นี่คือจุด cut ส่วนยิงขึ้นไปนะครับ มีเป้า 64,000 65,000 แล้วก็ 66,000สามโซนเลยนะ 64,300 แล้วก็ 65,000 66,000 นะครับ โดยประมาณจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วค่อยมาดูชุดขึ้นอีกที แต่ถ้า bull มากๆนะ bull มากๆก็นี่เลย 68,000 คือถ้าไปถึงนี่นะ break trend line ตัวใหญ่เลยนะครับ 68,600 นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดที่เฮ้ย น่าจะมีโอกาสเบรกได้นะครับ ซึ่งลุ้นนะครับ ตัวนี้ต้องลุ้นก่อนนะครับ ว่ามันจะขึ้นไปนะครับ อันนี้เรามโนนะว่ามันจะขึ้นนะครับ แต่ว่าบางทีมันอาจจะรูดลงอย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้คิดแง่ดีก็คิดว่ามันจะขึ้น แต่ว่าจุด cut นะ ชัดเจนเลยนะ 61,500 ถ้าลงหล่นลงมาเนี่ยผิดทางเดี๋ยวมาหาจังหวะเข้าใหม่นะครับ อันนี้นะครับก็เป็น strategy ที่ผมวางไว้นะ ในระดับ 1 ชั่วโมงนะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin นะครับ ซึ่งถามว่ามองเป้าล่างอยู่ไหม ก็มีอยู่นะ คือในใจก็คือขึ้นไปอีกสักนิด หรือจริงๆ ตรงนี้มันก็ถึงเป้าที่วางแล้วแหละนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะจบลงตอนไหนนะครับ เนี่ย ก็ถ้ารูดลงเมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้นแหละนะครับ น่าจะมีเป้าอาจจะมีเป้า 58,000 รออยู่นะครับ แต่ว่ามันตอนนี้มันเทรนมันเป็นเหมือนวิ่งขึ้นอยู่นะครับ ผมก็เลยลุ้นๆนะครับว่าถ้ามันเป็นโอกาสที่มันไม่ลงกลับมานะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ลืมพูดไปนะครับ trend line มี trend line ตัวนี้นะครับที่ อาจจะตีมาช่วยประกอบนะครับ ว่า เออเราควรจะผ่อนไม้ตรงไหนได้บ้างนะครับ ก็เอาตรงนี้ไปเลยนะครับ ชุดนี้แล้วกันนะ ให้เป็นข้อพิจารณาไว้ก่อนนะครับ ว่าถ้าหลุด trend line โซนนี้นะครับ คือจริงๆ ถ้าราคาประมาณนี้เนี่ย คือถ้ามันหล่นจาก 62,000 ลงมานะครับ ก็เสียวๆนะครับ อาจจะเป็นจังหวะรับนั่นแหละนะ แต่ว่ามันก็เริ่มมีความเสียวแล้วแหละนะครับ ว่ามันจะหลุด 61,500 ลงมาหรือเปล่านะครับ ให้วาด trend line เส้นนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมวาง alert ไว้นะครับ คือ alert ไว้เพื่อให้มาแอบดูหน่อยสิมันเป็นยังไง ประมาณนี้นะครับ นี่นะ trend line แบบหลวมๆแล้วนะ ตัวนี้นะครับ ไม่ได้เอาไปแตะตัวเส้นขอบนะครับ เนี่ยเอาแตะขอบก็ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าแตะขอบตรงนี้นะครับ รับไปได้เลยนะ ห้ามหลุด 62,000 แต่ว่าผมเอาแบบหลวมๆเนี่ย เอาตรงนี้นะครับ ถ้ามันปิดลงมาทับเนี่ย แสดงว่าเฮ้ย อาการไม่ค่อยจะดีนะครับอาจจะมีแบบลูดลงมาแรงๆ มาตรงที่แถวแถว volume profile 60,000 60,000 หรือเปล่านะครับ ก็ ลองพิจารณากันดูนะครับ ตรงนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูEthereum กันนะครับ Ethereum เนี่ยก็ เราลุ้นให้ขึ้นนะบิตคอยมันขึ้นนะ Ethereum มันไม่ไปด้วยนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูทั้งใน day week day week 4 ชั่วโมงนะครับ ตัว time frame day นะครับ ก็ stochastic นะครับ ลงมาจิ้มต่ำวันนี้นะครับ ปิดแท่ง เดี๋ยวลบออกก่อนนะครับ วันนี้ปิดแท่งนะครับ ยังไงสัญญาณขึ้นให้ซื้อแน่นอนนะครับ อันนี้confirm เลยว่ามันปิดปุ๊บนะ มันบอกให้ซื้อเลยนะครับ ตัวนี้นะ น่าจะ cross เรียบร้อยนะครับ ก็เราก็จะทำตามระบบนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าซื้อเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะที่ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับ เนี่ยนะ ก็ราคาก็จะย่ำฐานอยู่ในโซนแบบเดิมๆนะครับ ตัวนี้นะ ใกล้เคียงเดิมแหละนะครับ โซนมันอาจจะสูงกว่าตรงช็อตนี้นิดหน่อยนะครับ พอลงมาอย่างนี้นะครับ ก็เราก็ลุ้นนะครับ หวังยิงขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้เป็น A A B C นะครับ แล้วก็ยิงขึ้นไปเถอะนะครับ ขึ้นไปได้เลยนะครับ อันนี้นะผมก็ลุ้นของ Ether นะครับ ว่าตรงนี้ขอให้มันเป็น base แบบชัวร์ๆนะครับ ก็ทีนี้นะครับ เรามาโนประมาณนี้เนาะไส้ในอาจจะแบบต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดู week นะครับ ขึ้นให้ซื้อตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็คือต้นอาทิตย์นะครับ ก็คือในแท่งนี้แหละนะครับ ซึ่งถ้าเรามาซื้อตอนปิดแท่งนะครับ มันก็คือของวันนี้เนาะก็ถือว่าราคาไม่เลวร้าย ถึงแม้ว่าอาทิตย์หน้านะครับ มันจะรูดลงต่ออีกสักหนึ่งดอกนะครับ เราก็ค่อย follow ไม้ซื้ออีกดอกหนึ่งก็ยังได้เลยนะครับ ในชุดนี้นะครับให้เรามองไปถึง week ก่อนหน้านู้นนะครับเนี่ยนะ week อ่ะมัน ถ้าถามในมุมผมนะครับ ก็ มันก็คือเสียทรงอยู่นั่นแหละนะเนี่ยนะเสียทรงในชุดตรงนี้นะครับเนี่ยมันทำแบบ ขึ้นสัญญาณแบบ low low นะครับ แต่ว่า ก็คือบางทีมันเป็น retracement ชุดใหญ่นะครับ เป็นการพักตัวรอบใหญ่เนี่ยก็คือให้เอารอบก่อนหน้าเนี่ยมาเทียบเคียงดูอีกสักทีหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆดู ตรงนี้เนี่ยมันก็เคยแบบทำพฤติกรรมคล้ายๆกันเนาะเนี่ย A B C ตรงเนี้ยลงมาเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะมันก็ต้องเสียทรงนั่นแหละนะมันถึงจะเหมือนย่อใน time frame ใหญ่แบบ complete นะครับทีนี้นะครับก็ตรงนี้นะมีที่มันเคยขึ้นสัญญาณอย่างเงี้ยมันมีลงต่ออีก week หนึ่งนะครับเกิดเป็น divergence ตรงนี้นะ กึ่งๆนะกึ่งๆ divergence นะครับก็ให้ทำใจไว้ก่อนนะครับว่าไอ้ที่เรามโนว่าขึ้นนะบางทีแม่งลงนะ <laughs> อาจจะลงมาอีกสักแท่งหนึ่งนะครับปื๊ดนะครับโอ้โห ปื๊ดปื๊ดอาทิตย์หน้าอาจจะปื๊ดเข้มๆหรือเปล่านะครับ รอลุ้นกันดูนะว่าจะออกอีท่าไหนไส้ไหลหรือเปล่านะครับก็ลุ้นๆเลยนะตรงนี้เนี่ยผม รู้สึกอื่นมากนะอยากจะให้มันโอ้โหขึ้นได้แล้วเหอะนะ <laughs> ลงมาก็คือผมคงมาดักรับอยู่นั่นแหละนะก็ยังมีเป้า 2,270 ตรงนี้นะที่แบบ ที่ยังเป็นเป้าที่อยากจะรับอยู่นะครับเนี่ยมี alert รอไว้นะครับก็ คิดคร่าวๆว่าไส้มันอาจจะลงมาแถวๆตรงนี้นะครับแล้วดึงขึ้นนะครับ กลายเป็นแท่งแดง สุดท้ายแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปนะมีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับก็รอลุ้นกันดูนะครับอันนี้ในระดับ week นะครับแต่ว่าในระดับ day เนี่ยผมขอไว้แล้วว่าขึ้นไปเลยเฮ้อะนะอย่าสะบัดเยอะเลย <laughs> นะคือโอกาสลงมันก็ยังมีนะไม่ใช่ว่าไม่มีเนี่ยขึ้นไปแล้วอาจจะร่วงลงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ค่อยยิงขึ้นนะครับมีโอกาสเป็นรูปอย่างเงี้ยรูปจะดีคว่ำนะครับก็เราขอแค่ว่าลงมาแต่ว่าอย่าหลุดโลนะครับแล้วก็ขึ้นต่อไปนะครับอันนี้ที่ผม คิดไว้นะเอาเป็นทรงนี้นะครับน่าจะดี นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูใน4ชั่วโมงกันนะครับ4ชั่วโมงนะครับก็ตัวสัญญาณนะครับไปขึ้นตรงก้นทีหนึ่งนะครับอยู่ที่ 2,340 นะครับตอนนี้นะครับจากก้นตรงนั้นเนี่ยขึ้นมาแล้ว100 US ดอลลาร์นะครับแต่ว่านะถ้าใครรับตาม strategy ไปนะครับ มันยังไม่ มันเรียกว่าเนี่ยถ้าเริ่มรับตรงนี้มาโดนตรงดอกตรงนี้ไปนะครับราคาถัวเฉลี่ยมันยังอยู่ประมาณ 2,500 กว่าๆนะครับเว้นแต่ว่าได้ดอกนี้มาด้วยนะครับราคาถัวเฉลี่ยเนี่ย ก็จะอยู่แถวๆตรงกลางพอดีนะครับค่อนล่างหน่อยๆนะครับตัวเนี้ยก็คือเป็นราคาทุนอยู่นะครับซึ่งผมเองก็อยู่แถวๆตรงนี้แหละ <laughs> ตรงนี้เลยนะครับ ราคาทุนผมก็อยู่ประมาณสัก 2,400 นิดๆนะครับ ก็ ใกล้เคียงนี้เลยนะก็ลุ้นนะครับว่ามันจะวิ่งต่อนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มันเป็นสะบัดในโซน overbought ของ 4 ชั่วโมงอยู่นะครับเนี่ยนะ ขึ้นไปฟึบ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  ก็ขอสะบัดแรงๆหน่อยนะเพื่อนนะไปไกลๆเลยนะ ไปกลับไปยืนฐานเดิมตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ลุ้นเลยนะครับตัวนี้นะว่าจะขึ้นที่เป็น A แล้วก็ลุ้น B นะครับ B เนี่ยขอแบบสูงเข้มๆแล้วก็ค่อยลง C ตรงนี้นะครับ อันนี้ ในมุมผมนะผมขอประมาณนี้ก็คือสบายใจแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มเป็นแอ่งนะครับ มีความเสียวตรงที่ว่ามันลงมาใกล้ใกล้จะ test ขยักตรงนี้นะครับ ผมก็เลยกลัวๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยผมก็มองไว้ว่าจะเป็นจุด stop loss ของผมในอีกรอบหนึ่งนะ กลัวมันมากิน stop loss แล้วมันดึงขึ้นเลยนะ อันนี้แบบเสียวมากนะครับ ตัวนี้นะก็ตุยตุยนะตุยตุย ซึ่งถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากจะแหย่นะครับ ประหยัดไม้หน่อยเนี่ยก็ตรงนี้นะครับ ใครที่มีของอยู่ข้างบนแล้วนะครับ ถ้าไม่อยากจะถัวหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ รอ stochastic มันยก low อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ใน 4 ชั่วโมงนะครับ เนี่ยคล้ายๆเหมือนดึงขึ้นไปเป็น loop อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ค่อยไปซื้อแถวจุดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยฟึบตรงนี้นะครับ ก็เป็นการประหยัดไม้ไปในตัวนะครับ ก็รอดูทรงกันก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ถ้าซื้อตรงนี้นะครับลุ้นภาพใหญ่นู่นไปขายแถว 3,000 นะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าลุ้นภาพใหญ่ถัวให้หลุดทุนอะไรเงี้ยนะครับ ถัวไอ้รอบนี้เนี่ยถ้าที่ผมพูดว่าซื้อเพิ่มตรงนี้คือเราเน้นไปขายข้างบนแล้วนะครับ ไม่ใช่ขายอยู่โซนล่างตัวนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะใน 1 ชั่วโมงนะครับ มาดู 1 ชั่วโมงกันนะครับ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ ตอนแรกมองไว้นะครับว่า โซนนี้นะครับ มันก็ลุ้นๆแหละเนาะว่า break trend line หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เนี่ย โอเค เดี๋ยวนะ ที่แจ้งเตือนไป ตัวไหนเนาะ ตัวนี้แหละเนาะ break trend line ตรงนี้ไปเรียบร้อยนะครับ จริงๆเบรกไปตั้งแต่ตอนช่วงนี้นะครับเนี่ยนะประมาณ8 โมง 9 โมงเมื่อวานนี้แหละนะครับ เราตีไปยังไงเนาะจำไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะไม่ได้เหมือนจะไม่ได้คู่นี้นะครับ เมื่อวานนี้ ที่วัดไว้เนี่ยแถวแถวโซนนี้แหละนะพอมันเบรกผมซื้อไปนิดนึงนะครับ ได้มาตอนหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ยังดูตุยตุยพิกลพิกลนะครับ แต่ก็มี trend line ตัวหนึ่งนะครับ ที่ เอาไว้ให้เรา cut เลยนะครับ เป็นจุด cut แบบเนี่ยอ่ะวาดอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าหลุด trend line เส้นนี้ลงมานะครับ ก็สุขภาพไม่ค่อยจะดีนะ แสดงว่าอาจจะจบขึ้นใน sideway ออกข้างตัวนี้นะครับ ก็ผมก็จะวาง alert ไว้อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ปิดเป็นแท่งแดงลงมาทับตัว trend line ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดออกนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆลองดูนะ ตัวนี้นะก็ เฮ้ยมันลากลงมาเหมือนตัว Sto เนี่ยมันใกล้มากแล้วนะครับเพื่อนก็อาจจะมีอีกสักเนี่ยพอปิดแท่ง ในชั่วโมงหน้าเนี่ยอาจจะมีแท่งแดงฟึดๆลงมานะครับส่งผลให้ตัวนี้อาจจะลงมาต่ำก็ได้นะ เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับแต่อยู่ในวันนี้แหละนะครับเพื่อนลองไป set indy แล้วก็ลองนั่งวิเคราะห์กันดูนะครับหรือมารอรับแถวแถวเส้น trend line ก็ได้นะหรือแถวแถวสัก 2,400 ต้นๆเนี่ยก็น่า bet นะครับ ถ้ารับตรงนี้นะครับ ก็มา cut ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ไกลมากนะครับ เนี่ยตรงนี้นะ วางไว้สัก 2,380 โซนนี้นะครับเผื่อมันเผื่อเหลือเผื่อขาดนะฟึดลงมาถ้าเกิดหลุดลงนี้ลงมาไกลขนาดนี้นะก็คือ cut ดีกว่านะครับ อารมณ์จะประมาณนี้นะครับ เอาเส้นหายไปเลย อ๋อโอเค เนี่ยนะครับก็เดี๋ยววาง alert รอไว้ก่อน ขึ้นไหมเนี่ย alert โอเคขึ้นแล้วนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับตัว Ethereum ใน1ชั่วโมงนะครับก็ มองเป็นแนว sideway ออกข้างไปเรื่อยๆนะครับ กินแกนเวลาไปเรื่อยๆนะครับจะประมาณนี้นะครับสำหรับในมุมมองผมนะครับ โอเคครับก็ คลิปนี้นะครับสรุปแบบท้ายคลิปแบบง่ายๆนะครับว่าตัว วันนี้แท่ง day มันจะปิดเขียวไว้เฮ้ยนะครับเราก็ลุ้นกันเมื่อวานนะว่าไม่รู้ว่ามันจะปิดแดงหรือปิดเขียวนะครับปรากฏว่าอ้าวมันดูทรงปิดเขียวนะครับซึ่งถ้ามันปิดเขียวนะแท่ง week มันก็จะดูไม่น่าเกลียดมากไม่ได้มองว่าดูดีนะแต่ว่ามองแบบไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับก็ลุ้นใน week หน้ากันต่อนะครับว่า week หน้าเนี่ยมันจะปิดยังไงนะครับซึ่งในมุมผมนะมีโอกาสที่มันจะลงมาแดงอีกสักแท่งหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะมันควรจะต้องขึ้นแล้วนะ <laughs> ก็อันนี้เป็นมโนนะเราก็ project กราฟเดาๆกันไปนะครับก็เป็นเหมือนสีสันสนุกสนานนะครับแต่ว่า ในแท่งต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะมาวางแผนนะครับวางแผนเข้าเนี่ยก็คือเรามองไว้แล้วว่า week หน้าอาจจะมีลงนะครับเราก็ต้องเตรียมไม้รอไว้ประมาณนี้แหละเนาะแล้วก็ถ้า week หน้ามันไม่ลงเราค่อยๆเอาไม้นั้นนะมาทยอยเข้าซื้อต่อนะครับเดี๋ยวมันจะมีจังหวะใน time frame ไม่ day ก็4ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเนี่ยเราค่อยๆเข้านะครับค่อยๆเติมไปทีนิดทีละหน่อยนะครับก็ถ้ามันเป็น wave ที่มันขึ้นไปจริงๆนะครับเป็น time frame มันที่จะขึ้นไป อยู่ในโซน overbought อีกครั้งหรืออะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะมีของแหละนะประมาณนี้นะครับก็เราอินไว้ว่ามันควรจะต้องขึ้นใน loop นี้เนี่ยมันควรจะต้องสตาร์ทเครื่องในจุดนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆ run ไปนะครับ run ไปเรื่อยจนปลายทางนู่นเป็นประมาณปีหน้านะครับอันนี้ในมุมผมนะประมาณปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นปี เฟื่องฟูของคริปโตหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ แต่ว่าเราเดาไว้ว่าอย่างนั้น time cycle มันควรจะต้องเป็นอย่างนั้น ถ้ามันเป็นไปอย่างเดิมนะครับ เราก็จะมีของนะครับ ก็จะรวยไปด้วยกันแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค คลิปนี้นะ จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ipitch Studio แล้วก็ช่องในเครือนะ Everyday Trade แล้วก็ PT Computer นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ลืมพูดในทุกคลิปนะ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับเพื่อนก็ เพื่อนๆจะซื้อจะขายอะไรเนี่ยก็ลอง ก็เป็นการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ ของผมเองเนี่ยผมมานำเสนอในเชิงของ indicator ให้ดูนะครับ ว่าจังหวะนี้เนี่ยมันดูแล้วแบบสวยดีนะ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
You know what I mean?